เหี้ยว่ะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Retrospective อี พี ที่ห้าหรือหกนะ น่าจะหก หกใช่ไหม
แปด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 
หก ไม่ถึง ยังไม่ถึงแปด เพราะช่องนี้ เอ่อ ไม่มีมาตรฐานนะฮะ อยากลงก็ลง
อืม
คลิปนี้ก็เป็น Retrospective ของคุณเจ้าว่ายนั่นเองนะครับผม ฝากผลงานครับ
ครับ ฮะ มึงอันไหนคือช่วงเปิดอันไหนคือเข้าเนื้อหากูเริ่มแยกไม่ออกอะไรอ่ะ
<laughs>
พูดรวมกัน
สามสองอัน โอเคนะฮะ
อันนี้ไปเรื่อย
และเรื่องที่คุณเจ้าอ้ายเลือกมาในวันนี้นะฮะ ก็จะเป็นเรื่อง
Transformer ครับผม
โอ้โหกูกูรอจนกูหายใจไม่ออก
แม่ง แม่งกูไอ้เหี้ยแม่งไม่ส่งเลยใครจะพูดไอ้สัสอยู่ดีเมื่อเงียบ ไม่มีไม่มีการไม่มีการนัดหมายหาเหวอะไรทั้งสิ้น
<laughs> น้องน้อง
อยากจะส่งก็ส่งกูนี่ยิ่งมึนๆอยู่
น้อง เออ กูผิดแหละ เออ คือแบบ กูจุดศูนย์กลาง
เออ เออมึงอ่ะอยู่ศูนย์กลางจักรวาลไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ลงทุน
ไม่ลงทุน ทดสอบระบบไอ้บุบ
ผมพ่อมึงเถอะเนาะ มา มาต่อต่อ เอ่อ Transformer ที่เราพูดถึงนะ คือ Transformer ปี สองพันเจ็ด ก็คือภาคแรกเลยนะครับผม
ครับ
ที่มีเมแกนฟ็อกเป็นนางเอกอะฮะ อืม น่าจะจำกันง่ายขึ้น
ครับ ครับ
ทำไมถึงต้องเป็นเรื่องนี้ครับ
เออผมอยากให้เป็นเรื่องนี้ครับคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
อืม กูหงายเก้าอี้
<laughs>
เอาดีๆ
อันนี้อันนี้อันนี้หงายเก้าอี้จริงนะแล้วเอาลงด้วย
<laughs> เอาดีๆฮะ
ก็ เป็นหนังที่หลายๆคนน่าจะเคยดูนะครับก็เลยแบบน่าจะเข้าคอนเซปต์กับรายการนี้ใช่ไหมที่เป็นแบบ ย้อนแบบหนังในวัยเด็กอะไรอย่างนี้
อืม ใช่ใช่ใช่
เออ คนหมู่มากน่าจะเคยดูไง
ใช่ อ่าอ่าถูก อันนี้มีเหตุผล ถือว่าดี ถือว่าดี ถือว่าคม
คมนะ
พิมพ์เลยครับ A คม
คมพ่อมึงอะ
<laughs>
โอ้มันติดลมไปเหี้ย โอ้ยเหี้ยเสียงหาย
โอ้ยเหี้ยเจ็บกรามอ่ะ เจ็บกรามอ่ะ มาฮะ ไอ้เชี่ยลืมเลยเอ่ออะไรวะ เนื้อเอ่ออะไรวะ
อะไรวะ
อะไรวะ หนังโดยย่อครับเป็นประมาณไหนอะไรยังไงอ่า
หนังโดยย่อนะครับ ก็คือการลดสเกลภาพให้มันเล็กลงครับ
อืมกูหายเก้าอี้อีกแล้ว
<laughs>
<laughs>
มึงรู้ว่ามึงรู้เนื้อเรื่องย่อไหมอะหนังโดยย่ออันนี้คือมึงเพิ่งคิดไง
เฮ้ยขอให้ขอให้รันนี้แม่งไม่เฮี้ยเหอะขอร้องเลย อันนี้ดี
<laughs> ได้
เอาเลยรีบรีบอัดต่อเลยกำลังดีเลย
อะไร อ่าเนื้อเรื่องย่อนะครับคือ มันจะมีดาวเคราะห์ที่ชื่อว่าไซเบอร์ทรอนเนี่ย ก็คือดาวเคราะห์ของไอ้ไอ้พวก Transformer นี้แหละ ก็คือมันคล้ายๆดาวโลกนี่แหละมีสิ่งมีชีวิตมีแกนกลางอะไร ซึ่งแกนกลางของไอ้ดาวไซเบอร์ทรอนนี้เนี่ยเป็น item ที่สำคัญมากมันเรียกว่า Allspark หรือว่าในเรื่องในเรื่องจะเรียกว่า The Cube มันเป็น item ที่แบบว่ามีพลานุภาพเยอะมากแบบสามารถเปลี่ยนดาวดาวหนึ่งให้เป็นแบบดาวเครื่องจักรอะไรได้เลย แล้วช่วงที่ดาวเกิดสงครามเนี่ยมันอยู่ดีก็สูญหายไปนานมากๆไอ้พวกหุ่นยนต์สองฝ่ายเนี่ยก็พากันตามหาไอ้ดีเซปติคอนกับออโตบอทเนี่ยก็แย่งกันตามหา
อืม
ไอ้ออโตบอทเนี่ยตามหาเพราะว่าคิดจะทำลายส่วนไอ้ดีเซปติคอนเนี่ยตามหาเพื่อที่จะแบบเอามาใช้แบบ ยึดครองดาวโลกอะไรอย่างนี้ จนวันหนึ่งมันก็มาตกที่โลกครับ ส่วนคนที่ลงมานำร่องก่อนเลยนะครับก็คือตัวหัวหน้าครับลูกน้องไม่ต้องเดี๋ยวกูลุยเอง ลงมาตามหานะฮะแล้วก็ลงมาตกที่แบบ Arctic Circle พอดีไม่ได้เช็ค Google Map ก่อนจะโดดลงมาก็เลยโดนแช่แข็งทีเนี้ยช่วงนั้นคือปู่ทวดของพระเอกที่ชื่อแซมเนี่ยเป็นนักสำรวจแล้วก็ไปสำรวจ Arctic Circle อยู่พอดีแล้วก็ไปเจอไอ้เมกาทรอนเนี่ยโดนแช่แข็งอยู่ แล้วตาเลเซอร์เมกาทรอนเนี่ยก็ยิงระบบนำร่องเข้าไปที่แว่นของ ปู่ของแซมนะครับ ปู่ทวดของแซมมันก็เลยกลายเป็นว่าแว่นเนี่ยกลายเป็น item สำคัญมากๆเพราะมันสามารถแบบหาพิกัดของ The Cube ได้ซึ่ง หลายหลายปีต่อมาเนี่ยหลานเขาก็เอาแว่นไปขายใน eBay ครับ
อืม
อืมไอ้แว่นนี้เลยเอามาขายในชั่วโมงเรียนนะฮะ
เออใช่เออ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ก็ ตอนจบก็ได้ทำลาย The Cube นะครับก็คือแซมเนี่ยเอาไปยัดอกเมกาทรอน แล้วก็จบเรื่องคือแบบฉลาดจัดอะขนาดออปติมัสยังคิดไม่ได้อะออปติมัสยังจะแบบให้ใส่อกตัวเองอยู่เลย อันนี้แม่ง สองร้อยไอคิวจัดแม่งเอาไปยัดอกเมกาทรอนเลย
ชอบตัวละครไหนที่สุดครับ
ไม่ไม่นำนางเอกนะเออ ต้องชอบชอบบับเบิลบีครับผม
ก็เออมันก็มันก็ถูกเพราะว่า
บับเบิลบี บับเบิลบี
เหมือนเป็นตัวละครที่แบบ ทำให้
เออตัวละครมา มหาชนเข้าทำให้เข้ากับวัยรุ่นเพราะว่าตัวละครบับเบิลบีเนี่ยจะมีความเป็นเด็กวัยรุ่นนิดนึง
เออ เออให้เด็กเข้าถึงได้ง่ายอะไรประมาณนั้น
นะ อ่า
ถึงก็มีหนังแยกของตัวเองเลยอะอันนั้นคือแบบ
ใช่ตัวตัวดังจัดอะ
การันตีเรื่องความ การันตีเรื่องความดี
เพราะว่าน่าน่าจะน่าจะโผล่แทบจะทุกซีรีส์ของแฟรนไชส์เลยอะ
อืม
ถ้าไม่นับว่าแบบพวกเป็น gen ใหม่ๆอะคือแบบ gen ยุคออปติมัสนี่คือต้องมีบับเบิลบีอยู่ในเรื่องแน่นอน
อืม อืมอืม เอ่มเอ่อประวัติความเป็นมาเนี่ยมันมายังไงทำไมถึงเอาทั้งแบบในของชีวิตจริงแล้วค่อยเข้าไปสู่ในเนื้อเรื่องก็ได้
อ่ะก็คือประวัติแฟรนไชส์
อ่าอ่า
ก็คือ มันเริ่มจากว่าค่ายทาคาระโทมี่เนี่ย มันเป็นค่ายที่แบบว่าผลิตของเล่นซึ่งปัจจุบันก็ยังผลิตอยู่ นะ ทาคาระโทมี่เนี่ยได้เอาแบบซีรีส์เป็นหุ่นยนต์แปลงร่างเป็นรถเหมือนกัน ทาคาระโทมี่ จำง่ายๆก็ค่ายที่ผลิตเบเบดนั่นแหละ ก็คือเขาเนี่ยได้เอาไอ้ของ ของเล่นหุ่นยนต์แปลงร่างเป็นรถเนี่ยมาขายแล้วทีเนี้ย Hasbro ก็คือค่ายของเล่น เหมือนกัน ในอเมริกาเนี่ยก็มาซื้อลิขสิทธิ์ไปแล้วก็รู้สึกว่ากูน่าจะต้องทำการ์ตูนมาโปรโมทละ ก็เลยได้เกิดเป็น Transformer จี วัน ขึ้นมา อ่าก็เป็นการ์ตูนแบบว่าการ์ตูนหุ่นยนต์สองฝ่ายตีกันแบบเด็กๆอะไรอย่างนี้ ทีเนี้ย จี วัน มันก็ดังพลุแตกเลย ก็เลยเป็นการสานต่อ มาเรื่อยๆทำการ์ตูนทำนู่นทำนี่ทำเกมก็มี จนกระทั่งมาถึงปีสองพันเจ็ดเนี่ย
ก็มีหนังออกมา
หนังของไมเคิลเบย์ก็ได้แบบว่าเออถูกสร้างขึ้นมา แล้วก็เป็นการเหมือนแบบสร้างมาตรฐานใหม่ในหลายๆส่วน ของแฟรนไชส์ไปเลยอย่างเช่นดีไซน์หุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
ที่ทำให้มันดูมีแบบความสมจริงสมจังแล้วก็ live action
ค วาม real real ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเออเออถูกถูก
อ่าแล้วก็นำชื่อแซมอ่ะมันก็ base มาจากตัวละครในยุค จี วัน เหมือนกัน เพราะว่าไอ้วิทวิกกี้เนี่ยเป็นนามสกุลของสองพ่อลูกที่จะเป็นตัวละครดำเนินเรื่องไปคู่กับพวกหุ่นยนต์ออโตบอทนะ
อืม แล้วประวัติแบบ เอ่อก่อนที่เกิดเหตุการณ์ในภาคนี้อ่ะมันคือ Transformer วันเมื่อ ปีที่แล้วไหมปีสองพันยี่สิบสี่หรือปีสองพันยี่สิบสามอ่ะ
น่า น่าจะยี่สิบสี่มั้ง
ก็เดี๋ยวเราลองหากันดูแล้วกันนะฮะเป็นเนื้อเรื่องก่อนที่จะเข้าสู่
ยี่สิบสี่ป่ะ
Transformer นี้นะฮะ
มันเข้าก่อนสงครามอีกอะแบบเพราะว่าสงแค่ในสงครามมันก็ระยะแบบกินเวลาไปหลายล้านปีแล้วไอ้นี่คือก่อนอีก แต่ว่าเขาจะบอกว่าไอ้แต่ละแบบแต่ละการ์ตูนเนี้ยแต่ละซีรีส์ก็จะตีความต้นกำเนิดของสงครามแตกต่างกัน อย่างอันเนี้ย Transformer วันเนี่ยก็คือมันเป็น miner ใช่ไหมมันเป็นคนเหมืองทั้งคู่ แต่ว่าของ Transformer Prime เนี้ย Optimus แต่ก่อนหรือ Orion เนี่ยจะเป็นเสมียน ส่วน Megatron จะเป็น Gladiator ก็แล้วแต่ว่าจะตีความยังไง
อืม ง่ายๆคือมันก็เหมือนจะ relate กันแต่ว่าก็แล้วแต่
ใช่เพราะแต่แต่เรียกว่าเป็น continuity ของตัวเองดีกว่าแบบมันจะเชื่อมต่อกันในแบบ จักรวาลไทม์ไลน์ของตัวเองอะไรอย่างนี้
อ่า แต่ดูดูทรงแล้วก็ไม่น่าจะมีสิทธิ์ทำภาคต่อแล้วว่ะ
เออเขาเอาเงินไปลงกับ Peppa Pig หมดเลย
เนี่ยดูคะแนนรีวิวแต่รู้สึกว่าน่าจะไม่มีภาคต่อไม่รู้ทำไมเหมือนกัน Peppa Pig <laughs> ไม่รู้อะไรโทษ Peppa Pig ไว้ก่อน อืมถ้าให้คะแนนหนังเรื่องนี้เนี่ยแบบถ้าเป็นคนที่ดูในปี ที่ลงฉายในโรงภาพยนตร์กับคนในปีสองพันยี่สิบห้ามุมมอง การให้คะแนนจะเท่ากันหรือต่างกันอะไรยังไง
ถ้าเป็นคนที่ดูในปีนั้นเลยที่มันออกฉายเลยเนี่ย สิบเนี่ยต้องมีต่ำๆหลายคนเลยนะเพราะมันแบบว่า คนที่ไม่ค่อยดูอาจจะแบบว้าวว่าแบบอันนี้มันคือซีรีส์อะไรวะเรื่องอะไรวะอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ อาจจะไปติดตามการ์ตูนต่อก็ได้ แบบ
เปิดโลก
แล้วหนังตัวมันเองมันก็ดีอยู่แล้วไงเออมันเปิดโลกทัศน์เลยอะภาคเนี้ยหนังภาคเนี้ย
อ่า
แล้ว ซี จี นี่คือโหดมากนะ
เนี่ยทุกคน
แบบระเบิดระเบิดจริงอะไรเงี้ย
อันนี้ก็คือ ซี จี ปี สองพันเจ็ด นะถ้าเทียบกับ Thor Love and Thunder ซี จี เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นี่คนละเรื่องเลย
อืม
สองพันยี่สิบสองสองพันยี่สิบสาม
อืม
Thor Love and Thunder นี่คนละเรื่องกันเลยนะครับ ให้จำภาพนี้เอาไว้นะฮะ
อืมอืม
เปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆเฉยๆเอออยากให้คนเห็นภาพอะไรอย่างนี้
เออ แบบเสียงแปลงร่างฉากนึงนี่คือแบบเหล็กเป็นเหล็กอ่ะเสียงเฟืองเป็นเฟืองอ่ะสองปีหนังปีสองพันเจ็ดอ่ะ
อืม
เสียงชัด
อันนี้จริง
ทุกตั้งแต่การแปลงร่างเลย
อันนี้จริงจริง
การแปลงร่างก็ smooth ฉากต่อสู้นี่ก็ smooth แบบไม่มีรอยไม่มีอะไรเลย
แป๊บนะ โอเคโอเคสิบเอ็ดนาทีเองไปเลยไหลเรื่อยๆเลย
<laughs> อ่ะก็ไม่มีอะไรก็มันก็ หนังพอหนังเรื่องนี้มันประสบความสำเร็จใช่ไหมมันก็มีภาคต่อ ตอนแรกเนี่ยเขาจะทำเป็นไตรภาคจบ แต่สักพักเหมือนแบบมันคือมันดังอ่ะมันยังขายได้อีกอ่ะทางค่ายก็เลย push ให้มาแบบเหมือนไมเคิลเบย์เขาจะมาให้กำกับต่ออีกสองภาคมั้ง ก็คือสี่กับห้าแต่มันจะไม่เกี่ยวกับไตรภาคแล้วก็คือจะเปลี่ยนตัวดำเนินเรื่องหลัก เปลี่ยนพล็อตเปลี่ยนแบบพล็อตหลักอะไรเงี้ยไปเลย
เนี่ยสาม
เพราะว่าภาคสามมันคือมันระเบิดไซเบอร์ทอนทิ้งไปแล้วอะแล้วภาคสี่กับห้ามันก็กลับมาใหม่อะเพราะมันควรจะจบแล้ว มี เออนี่แหละ
แล้วก็ห้าใช่ไหม
ใช่ห้าภาคสุดท้ายซึ่งแม่งออกทะเลชิบหายเลย
ชื่อ The Last Night
ดู ดูดูเอามันอะดูได้
ถ้ากูพิมพ์ Transformer หกอะ เดี๋ยวเอ้ยเฮียมีด้วยเหรอ
Transformer หกไม่มี
อ๋อไอ
มันเป็นไลมันต่อจาก Bumblebee อ่ะเรื่องนี้ก็คือเหมือนขึ้นจักรวาลใหม่ละ เอ้ยแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ก็ไอ ไอลิง โอโชโอโน ก็ระหว่างที่รอคุณเจ้าให้กลับมานะฮะผมก็จะพาทุกคนไปดูกับหนังที่มีชื่อว่า Bumblebee นะฮะ หนังที่มีชื่อว่า Bumblebee เนี่ยผมไม่แน่ใจนะฮะว่าอ่าออกในปี สองพันสิบแปด นะฮะ นำแสดงโดยเฮลี่สไตเฟลนะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรยังไงแต่ว่ามันน่าจะเป็นแบบ เออหนังที่คล้ายๆกึ่ง reboot จักรวาล Transformer ใหม่นะครับผม ก็จะเป็นการ reboot เล็กๆน้อยๆเหมือนแบบ ให้ลืมจักรวาล เก่าๆไอ้พวกหนึ่งห้านั้นไปนะฮะแล้วก็มาโฟกัสกับอันนี้ดีกว่าแล้วก็ มาเริ่มต้นกันใหม่ที่ Transformer หก หรือ Rise of the Beast ซึ่ง เออเราใช้เป็น หนึ่งจุดสอง ก็น่าจะดีกว่าสำหรับผม คิดว่านะครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นการ
อ่าใช่
reset จักรวาลแบบ
มันก็รีจักรวาลไปแล้วแล้วก็
อะไรประมาณนั้น
มีทีท่าว่าเหมือนจะโดนตัดจบอีกแล้วเหมือนกัน
เอาอีกแล้ว
เพราะว่าตอนจบมันเอาไป cross over กับ ซีรีส์การ์ตูนอีกสายหนึ่งที่อยู่ใกล้เคียงกันก็คือ จี ไอ. Joe
โอ้โห จบว่า
ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเขามองว่าการเอาไอ้พวกแบบไอ้พวกแม็กซิมอลไอ้พวกที่แปลงร่างเป็นสัตว์เนี่ย มันเป็นการดำเนินเรื่องที่ค่อนข้างเร็วไปเหมือนจะแบบทำแค่ fan service เฉยๆเพราะว่าบอลบีเนี่ยปูมาก็คือ ตอนจบเนี่ยไอ้พวกฝั่งออโตบอทเนี่ยเพิ่งมาโลกกันถึงเองมันควรจะแบบว่าอย่างน้อยก็ควรจะแบบมีก่อนสักสองสามภาคอะไรเงี้ยก่อนจะมาแบบเป็นในเรื่องในภาคนี้ เพราะแบบไอ้พวกแม็กซิมอลไอ้พวกแปลงร่างเป็นสัตว์เนี่ยเต นะมันก็คือแบบตัวรุ่นรุ่นโคตรหลานในอนาคตที่แบบมันย้อนเวลากลับมาเฉยๆอะ
Optimus Primal ใช่ไหมอันนี้ ใช่ป่ะ
เออ Optimus Primal มันลอกชื่อมาเพราะว่ามันแบบ นับถืออะ
อันนี้อะไรคิงกิโดล่าไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ มันเป็นแบบไปไปเรื่อยอะภาคห้าแบบไม่โคตรแบบไม่โคตรไปเรื่อยอะแต่ละอย่างอะ
เอ้ยลืมลืมเลยเอ่อถ้าให้คะแนน Transformer หนึ่งในปี สองพันยี่สิบห้าเนี่ยคิดว่ามันจะ ยังเท่ากับในปี สองพันเจ็ดไหม
ให้ในปีสองพันยี่สิบห้าไหม
อืม
แปดเก้าเนี่ยอาจจะถึงเพราะว่ามันก็ยังเป็นหนังที่แบบว่ามีความแบบสดใหม่อะมันยังแบบ ดูได้เรื่อยๆแต่ถ้าเกิด
อืมอืมอืม
เออใช่มันก็ยังดูได้เรื่อยๆแหละมันก็แบบไม่ได้น่าเบื่ออะไรขนาดนั้นมันก็ยังว้าวอยู่อะแบบ เห็นออ t ติมัสแปลงร่างพูดอย่างเงี้ยก็ยังแบบอาจจะแบบ นอสตาเจีย
อืมอ่าอ่าอ่า
กับฉากกับอะไรกับอย่างนู้นอย่างนี้ก็ได้ ก็แปดกับเก้าอาจจะมี เพราะมันก็เป็นหนังภาคเดียวที่แบบว่า ไม่ได้เป็นหนังยอดแย่หรืออะไรอะนะ
ไม่รู้ว่ามีอาการเหมือนกันไหมนะแต่ว่าตอนดูเนี่ย รู้สึกเหมือนว่าแบบประมาณห้าสิบนาทีแรกของหนังมันน่าเบื่อมาก ไม่รู้เป็นเหมือนกันเปล่านะ
ใช่ ส่วนมาก ไม่รู้แบบเขามีอะไรหรือเปล่าเขาแบบไอ้หนังที่แบบมันจะมีตัวละครแบบดังๆเงี้ยอย่างฝั่งก็อย่างฝั่งก็ซิล่าอะไรเงี้ยจะชอบปูบทไปให้แบบพวกฝั่งมนุษย์เยอะ ซึ่งแบบกว่ามันจะแบบมามันจริงๆมันก็มาบวกกันตอนท้ายเรื่องแล้วอะแบบบวกแบบสงครามเลยนะ
อืมอืมเออใช่
อย่างแบบตัวละครบางตัวที่มันกินซีนเยอะๆอย่างเงี้ยภาคต่อไปก็ไม่โผล่มาละ
เออ
ก็ควรรู้สึกว่าแบบจะให้ควรจะให้ airtime พวกหุ่นเยอะกว่านี้หรือเปล่า คนดูมันจะได้แบบ feel รู้สึกผูกพันเงี้ยอย่างแจ๊สเงี้ยแป๊บเดียวแม่งก็โดนหักฉีกสองท่อนละ
แต่หนังก็ สองชั่วโมงครึ่งอ่ะ
เออ
ก็เสียเวลาไปแล้วประมาณ ห้าสิบนาทีก็ไม่น่าเป็นไรมั้ง
อาจจะลากยาวไปหรือเปล่าแต่บางส่วนมันก็ค่อนข้างจำเป็นว่ามันต้องปูไงเพราะแบบมันก็อาจจะแบบ feel ให้ feel ถึงแบบมนุษย์จริงๆก็ได้แบบเจอภาวะแบบหุ่นยนต์ต่างโลกที่ไม่รู้จักเลยมันอาจจะแบบกระวนกระวายได้
โอ้โห
เออแม่งโคตรน่าสงสารเลย แบบ The Ghost อะ
เออ รู้สึกว่า Transformer มี collab เยอะแยะไปหมดเลยนะ เยอะเยอะจริงๆแหละ
collab เยอะ
เยอะจริง
แฟรนไชส์มันก็ใหญ่อยู่อะ พอสมควร
ๆก็เดี๋ยวขึ้น collab ไว้บ้างนะฮะอันไหนที่ผมนึกออกก็จะขึ้นมาให้ปิ๊ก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 
อ่า ติ๊กติ๊กด้วย
อ่าปิ๊ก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  อ่าสำหรับคลิปนี้มีอะไรอยากจะเสริมเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ไหมฮะก่อนที่เราจะจบคลิปนี้กันไป
อ่าครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากดูสำหรับภาคสองถึงห้านะครับควรจะกดไลค์ไว้นะครับกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเผื่อมีภาคสองถึงห้ามาเนี่ยคุณจะได้ไม่พลาดนะฮะ
แล้วก็ถ้าอยากให้ทำจริงๆก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม
เออเออ ใช่
เอ่อฝากผลงานจริงๆจังๆสักทีครับผม
ครับฝากช่องเจเจขี้บ่นด้วยนะครับไม่ได้อัพคลิปมาจะครึ่งปีแล้วครับรู้รู้ตัวครับแต่ว่าเดี๋ยวจะอัพคลิปให้ครับ
แล้วก็มีคลิปพิเศษนะฮะที่ผมไปออกให้เขาด้วยก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะฮะประมาณท้ายปีนี้ลงแน่นอนครับผม
เออลงแน่นอนครับถ้าไม่ลืมนะฮะ
<laughs> ก็สำหรับคลิปนี้พวกเราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ